บทที่ 120 สถานการณ์ภายนอก การเมืองก็เป็นอย่างนั้น คุณคิดว่าเขาเป็นคนเลวแต่เขาไม่ใช่คุณคิดว่าเขาเป็นคนดีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย คำว่าดีหรือไม่ดีสามารถอธิบายเรื่องราวของอาณาจักรและศาสนาได้อย่างไร ทุกคนมีจุดยืนและพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเป็นตัวของตัวเอง ลิตเติ้ลยี่คิดอย่างสิ้นหวังในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และความคิดที่ว่าเธอสามารถจัดการเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอีกครั้ง เอาละกลับมาที่คำถามของฉัน ร็อบเปลี่ยนเรื่องและยิ้มให้โปโบ ฉันถามคุณเกี่ยวกับสถานการณ์ข้างนอก แต่คนอื่นๆเป็นผู้นำฉันไม่รู้ว่าบทสนทนาไปถึงไหนแล้ว กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั่น โพโบพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เอาละให้ฉันพูดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอก เขาพูดถึงเรื่องนี้ รากดอว่าเวลาผ่านไปกว่า1 เดือนนับตั้งแต่ที่เจ้าหญิงยึดครองหมู่บ้านและเมืองทั้งหมดในชายแดนตะวันตกอย่างกระทันหัน ในปัจจุบันยกเว้นเวสไวทาวทางตะวันตกทั้งหมดของไบรท์โรดได้ตกอยู่ในเงื้อมมือของเจ้าหญิง ไบรท์โรดเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดทางตะวันตกและเป็นศูนย์กลางการค้าทางตะวันตกของอาณาจักรแกรน เจ้าหญิงรวบรวมกองทหารจำนวนมากบนถนนไบรท์เมืองชายแดนด้านหลังกลายเป็นเมืองนอกชายฝั่ง ได้รับการคุ้มครองโดยไบรท์โรดและลอสซิตี้และโดยพื้นฐานแล้วไม่น่าจะถูกคุกคามจากสงคราม TL พูดตามตรงคำศัพท์ภาษาอังกฤษของฉันไม่กว้างพอที่จะแปล
ฟูเดอเซียวเจิ้น
แต่ตามจริงแล้วใน Google หมายถึงเมืองหรือภูมิภาคที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองซึ่งอยู่นอกเมืองใหญ่หรือศูนย์วัฒนธรรม หากมอนราต้องการยึดคืนเมืองและหมู่บ้านที่สาบสูญไป เขาต้องฝ่าถนนไบรท์โรดก่อน ด้วยเหตุนี้เจ้าหญิงจึงจำเป็นต้องส่งเนโครแมนเซอร์หรือเนโครแมนเซอร์ฝึกหัดเพียงไม่กี่คนเพื่อดำเนินการปราบปรามและปกครองเมืองและหมู่บ้านให้เสร็จสิ้นโดยมีจำนวนโครงกระดูกน้อยที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นเธอเรียกตัวเองว่าเป็นทายาทโดยชอบธรรมของอาณาจักรแกรน ดังนั้นเธอจึงไม่ฆ่าคนตามอำเภอใจ เธอถือว่าชาวเมืองเป็นคนของเธอ ซึ่งเธอค่อนข้างทนุถนอมเป็นอย่างดี เธอยังใช้มาตรการบางอย่างเพื่อประโยชน์ของประชาชนในสถานที่ที่เธอครอบครอง เช่นการยกเว้นภาษีและอื่นๆ ยกเว้นภาษีคือเรื่องจริง ผู้คนรู้สึกได้ทันทีว่าเจ้านายใหม่ก็ไม่เลว ดังนั้นพวกเขาจึงล้มเลิกความคิดที่จะต่อต้านและยอมรับการล้างสมองของเนโครแมนเซอร์อย่างเชื่อฟัง เลิกเชื่อในเทพเจ้าแห่งแสงสว่าง และเปลี่ยนใจเลื่อมใสเป็นเทพเจ้าแห่งความมืด เมืองส่วนใหญ่ได้รับการดัดแปลงอย่างราบรื่น หลังจากที่ชาวเมืองยอมจำนนต่อเทพเจ้าแห่งความมืดอย่างสมบูรณ์ เนโครแมนเซอร์ถึงกับถอดโครงกระดูกออก ทำให้สถานที่ต่างๆดูดีเหมือนเมื่อก่อนชาวเมืองยังคงดำเนินชีวิตและทำงานด้วยความสงบสุขและพึงพอใจราวกับว่าพวกเขาไม่เคยประสบกับสงครามเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากว่าศาสนจักรแห่งแสงสว่างในเมืองได้กลายเป็นศาสนจักรแห่งความมืด อย่างไรก็ตาม ราชามอนราจะไม่เพียงแค่นั่งดูเจ้าหญิงยึดครองดินแดนของเขา เขารวบรวมอัศวินของเขาส่วนที่เหลือของไวท์ไลออนกาวาเวอรี่ อาเดนเฟลมไนท์ ทันเดอร์ไนท์และเทรมบลิงไอไนท์ ในเวลาเดียวกันเนื่องจากเจ้าหญิงมีจุดยืนชัดเจนที่ด้านข้างของศาสนจักรแห่งความมืด ศาสนจักรแห่งแสงจึงเข้าข้างมอนดอราโดยสมบูรณ์ และเหล่าอัศวินเทมพลาก็รวมตัวกันเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้กับเจ้าหญิง สถานการณ์เป็นเรื่องยากมากสำหรับเจ้าหญิง ในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวมมอนรานั้นโดดเด่นกว่ามากสิ่งเดียวที่เจ้าหญิงจะได้เปรียบคือ ออทอดอก ตราบใดที่เธอยืนอยู่ในสนามรบเธอจะสามารถสลายตัวและใช้ประโยชน์จากองค์ประกอบที่ไม่แน่นอนที่ติดมากับมอนดอราได้ ร็อบยิ้มและถามว่าโพโบคุณเห็นกองทัพของเจ้าหญิงเข้ามาใกล้กอว่าที่เรามีอยู่ คุณคิดว่าเจ้าหญิงกับมอนดอราจะต่อสู้กันอีกนานแค่ไหน โพบูคิดเกี่ยวกับคำถามนี้อย่างรอบคอบและกระซิบว่าเจ้าหญิงจะเดินทัพไปทางตะวันออกได้ยากมาก แนวหลังของเธอไม่มั่นคงและกำลังของเธอไม่แข็งแรงพอที่จะตรงไปยังเมืองหลวงแห่งนักบุญ และมันจะไม่ง่ายสำหรับมอนราเพื่อทำลายไบรท์โรสฉันคาดว่าสงครามครั้งนี้จะเป็นกระดานหกระหว่างไบรท์โรสและแคปิตอลออฟเซนฉันไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่ปี โอ้งั้นฉันจะเคารพการตัดสินใจของคุณในตอนนี้ ร็อบพูดด้วยรอยยิ้ม แต่มันไม่สำคัญตราบใดที่ฉันยังทำธุรกิจในเวสต์วินทาวน์ต่อไปได้ ฝ่ายไหนชนะก็แทบไม่ต้องทำอะไรกับฉัน เมื่อบิชอปเอลซี่ได้ยินเขาพูดเช่นนี้ เขาก็คิดไม่ได้ว่าฉันรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ตัดสินนอกรีตของศาสนจักรแห่งแสง แต่ตอนนี้ฉันพึ่งเขาได้เท่านั้น ฉันต้องช่วยเขาซ่อนฐานะปุโรหิตปลอมของเขาจากผู้คนที่อยู่เบื้องล่าง เกรงว่าพาลาดินและนักบวชหนุ่มจะไปทะเลาะกับเขาโดยไม่รู้ตัวและลงโทษพวกเรา ทันทีที่เขาคิดถึงเรื่องนี้เขาคิดว่าชายคนนี้ให้ความสำคัญกับการค้าและธุรกิจมาก ดังนั้นถ้าเขาช่วยสร้างทางเลี่ยงให้ดี เขาก็จะมีตำแหน่งที่มั่นคงมากขึ้นเมื่ออยู่กับเขา เขาจะถูกมองว่าเป็นวีรบุรุษและเขาอาจจะสร้างสิ่งสำคัญให้เกิดขึ้นในเวสต์วินทาวน์ได้ หลังจากนั้นไม่นานโพโบก็จากไปและไปที่หลังไหล่เขาเพื่อไปหาคนงานเหมืองอัญมณีเพื่อซื้ออัญมณี บิชอปเอลซี่รีบกลับไปที่เนินเขาเพื่อควบคุมการก่อสร้างบายพาส ในที่สุดร็อบก็ถอดผ้าปิดตาออกหันไปหาแม่ชีสาวทั้งสองแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าพี่สาวน้องสาวสองคนคุณช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม ในเวลาเดียวกันแม่ชีทั้งสองสะดุ้งและเดินไปข้างหลังลิตเติ้ลยี่และซ่อนตัวพวกเขาเกือบจะสูญเสียความบริสุทธิ์ไปหลังจากได้รับผลกระทบจากเพลงที่มีเสน่ห์ของร็อบบีมันค่อนข้างชอกช้ำและตอนนี้พวกเขากลัวเขาเพราะกลัวว่าเขาจะเล่นกลแปลกๆอีกครั้งและทำให้พวกเขาหมดสติแต่ก็พบว่าเมื่อพวกเขาตื่นขึ้นพวกเขาอยู่ในผ้าห่มของเขามันจะจบลงแล้ว ทั้งสองซ่อนตัวอยู่ข้างหลังลิตเติ้ลยีและกระซิบว่าไม่ช่วย ไม่ช่วยร็อบบี้พูดด้วยรอยยิ้มไม่มีประโยชน์ที่จะซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเธอฉันจะทำและเธอก็จะทำเช่นกัน เราพูดด้วยรอยยิ้มไม่ต้องกลัวผมไม่ใช่คนเลวผมเชื่อในความจริงว่าถ้าคุณใช้กำลังหักแตงออกจากเขามันจะไม่หวานผมแค่เลี้ยงเกาลัดเมื่อกี้ฉันจริงจังกับการขอความช่วยเหลือจริงหรือคะแม่ชีน้อยทั้งสองผงกหัวอย่างหวาดกลัว เราพูดว่าคราวนี้พ่อค้ามาขายเกลือจำนวนมากให้ฉัน ฉันไม่สามารถเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านี้คนเดียวฉันควรขายต่อให้กับชาวเมืองเวสวินฉันหวังว่าคุณจะช่วยฉันขายเกลือให้กับชาวเมือง แม่ชีทั้งสองพูดแปลกๆทำไมต้องเป็นพวกเรา ร็อบกล่าวว่าเพราะโลกนี้เต็มไปด้วยผู้ไม่รู้หนังสือมีเพียงนักบวชและแม่ชีในโบสถ์เท่านั้นที่รู้เรื่องบางอย่างคนอื่นๆอ่านไม่ออกหรือนับเลขไม่ได้ถ้าฉันพบคนแก่มาช่วยฉันขายเกลือฉันจะหาได้อย่างไรบัญชีที่ชัดเจนของการขายในที่สุดแม่ชีน้อยสองคนก็จริงเราพูดด้วยรอยยิ้มพวกนักบวชมีกำลังพอที่จะสวมชุดเกราะหนักแบกอิฐและสร้างถนนแต่แม่ชีเธอไม่มีอะไรทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องหาอาหารและเครื่องนุ่งห่มให้เพียงพอจากการตรากตรำแต่ละคนถือถุงเกลือขนาดใหญ่และขายให้กับชาวเมืองในราคาตลาดปกติ 20% ของเงินที่ได้รับจะนับเป็นรางวัลของคุณแม่ชีทั้งสองส่ายหัวเกือบจะพร้อมกันและพูดอย่างหนักแน่นว่าเราจะปกป้องชีวิตที่ยากไร้ของเราจนตายเราจะไม่รับรางวัลใดๆและเงินทั้งหมดจากการขายเกลือจะคืนให้กับโบสถ์ตอนที่121มันฝรั่งทอดกรอบของเล ร็อบและแม่ชีทั้งสองคุยกันยาวเกี่ยวกับการร่ำรวยจากการใช้แรงงาน และการทำงานหนักสมควรได้รับรางวัล แต่สุดท้ายมันก็ไร้ประโยชน์แม่ชีทั้งสองพูดอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว ในท้ายที่สุดพวกเขาจะคืนเงินทั้งหมดให้กับโบสถ์ซึ่งก็คือร็อบ แม้แต่คำพูดที่ไพเราะและน่าฟังของร็อบบีก็ไม่สามารถทำให้พวกเขาประทับใจได้ในครั้งนี้ คำปฏิญาณของแม่ชีทั้งสามข้อไม่ใช่เรื่องล้อเล่นโดยบอกว่าถ้าคุณเป็นคนจนคุณก็ต้องเป็นคนจนมันเป็นบาปใหญ่หลวงสำหรับพวกเขาที่มีแม้แต่เหรียญทองแดง ร็อบต้องประนีประนอมลืมมันไปซะแล้วเอาเงินที่ขายเกลือมาคืนให้หมด แม่ชีน้อยทั้งสองต่างแบกถุงเกลือใบใหญ่ และในไม่ช้าทั้งเมืองก็มีชีวิตชีวา แม้ว่าเวสไวเทาจะไม่ได้กังวลเรื่องความหิวหรือความกระหาย แต่ก็ไม่มีทางผลิตเกลือได้ไม่ต้องพูดถึงว่าเมื่อเร็วๆนี้พวกเขาได้รับปริมาณเกลือเหลือน้อย ดังนั้นในที่สุดเกลือจำนวนมากก็มาและชาวเมืองก็ควักเงินที่พวกเขาเก็บหอมรอมริบมานานทันทีเพื่อซื้อมัน ในพริบตาเดียวเกลือที่แม่ชีสองคนนำมาก็ขายหมด หลังจากนั้นพวกเขากลับมาและต้องซื้อเกลืออีก2ถุงใหญ่ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าชาวเมืองทั้งหมดในเมืองเวสไวเล็กๆแห่งนี้จะร่ำรวย แม่ชีสองคนอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ พวกเขาทุกคนดูเหมือนชาวเมืองที่ยากจน แต่จริงๆแล้วพวกเขารวยมากจนพวกเขาไม่แม้แต่จะขมวดคิ้วเมื่อซื้อเกลือ ร็อบอดไม่ได้ที่จะหัวเราะนั่นไม่ใช่เรื่องแน่นอนเหรอ ด้วยความช่วยเหลือจากสิ่งประดิษฐ์ของร็อบบีชาวเมืองเวสไวทาวน์ ทำเงินได้มากมายมันไม่ชัดเจนในตอนนี้ตั้งแต่มีการตัดถนน แต่ตอนนี้การค้าได้รับอนุญาตอีกครั้ง พวกเขาจะเอาเงินในมือออกมา หากพ่อค้ามาถึงอย่างต่อเนื่องกองกำลังทั้งหมดของเวสไวทาวน์จะถูกระดมพล อย่างไรก็ตามมันยังเร็วเกินไปและร็อบบีมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำในตอนนี้ เขาหยิบถุงเมล็ดพืชออกมาจากกองสินค้าที่พ่อค้าขายให้เขาและหัวเราะอย่างซุกซน เมื่อลิตเติ้ลยีเห็นรอยยิ้มแปลกๆของเขาเธอก็อดไม่ได้ที่จะเหงื่อตกคุณวางแผนอะไรหัวเราะแบบนั้น ร็อบบีฮัมเพลงคุณรู้ไหมถุงเมล็ดพันธุ์ในมือของฉันเป็นของที่พ่อค้าลอสซิตี้นำมา เมื่อลิตเติ้ลยี่ได้ยินว่ามันมาจากลอสซิตี้เธอไม่ได้คิดในทางที่ดีคนของคริสตจักรแห่งความมืดขายของ มันจะต้องชั่วร้ายและชั่วร้ายโอ้เอาอีกแล้วเจ้ายังหลอกตัวเองว่าศาสนจักรแห่งความมืดไม่ดีอยู่หรือร็อบบีกล่าวว่าอย่าเลือกระหว่างกันและกันและอย่าพูดถึงอีกฝ่ายในทางไม่ดีฉันจะบอกคุณว่าเมล็ดพืชถุงนี้เรียกว่าถั่วแระ อาหารอร่อยเมื่อลิตเติ้ลยี่ได้ยินสองคำนี้ใบหน้าที่เย็นชาของเธอก็ละลายเล็กน้อย หลังจากมาถึงโบสถ์ของร็อบบีเธอรู้สึกว่าร็อบบีมักจะขี้เกียจแทบตายแต่จะขยันดื่มโคลากินลูกอมไอติมสเต็กและเนื้อแกะ เธอไม่รู้ว่าเขาทำได้กี่ชิ้นแต่ตอนนี้ทันทีที่เขาพูดถึงอาหารที่ดีลิตเติ้ลยี่ก็อดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายเต็มปาก ยังไงก็เถอะเรามาปลูกมันให้หมดในวันนี้กันเถอะร็อบพูดอย่างสบายๆเพื่อปากของฉันฉันจะเริ่มทำนาอีกครั้งอนิจจาทำไมฉันถึงทุกข์ยากอย่างนี้เป็นผลให้ร็อบบีซึ่งไม่ได้เคลื่อนไหวมากนักเป็นเวลาหลายวันเริ่มกลับมาขยันอีกครั้งในวันนี้โดยหว่านเมล็ดถั่วเหลืองลงในถุงสงวนส่วนตัวในสวนอย่างแรงแล้วรดน้ำเมล็ดทั้งหมดด้วยกาต้มน้ำขนาดเล็ก วันรุ่งขึ้นร็อบบีจ่ายเงินจำนวนมากและเรียกชาวเมืองกลุ่มใหญ่มาช่วยเกี่ยวข้าว จากนั้นโกดังก็เต็มไปด้วยถั่วเหลืองลิเลียนลิตเติ้ลยีนักผจญภัยทั้ง3คนและแม้แต่บิชอปเอลซี่และนายกเทศมนตรีต่างก็มาดูว่าร็อบจะทำอะไรในครั้งนี้ วันนี้ฉันจะสอนคุณถึงวิธีสกัดน้ำมันจากถั่วเหลืองร็อบพูดกับชาวเมืองอย่างเคร่งขรึมว่าหลังจากที่คุณเรียนรู้คุณจะสามารถทำน้ำมันถั่วเหลืองได้การใช้น้ำมันและมันฝรั่งทอดนี้คุณสามารถทำอาหารอันโอชะที่ขาดไม่ได้สำหรับชีวิตที่อ้วนและขี้เกียจเลเอสโปเตโต้ชิปทีเอลฉันต้องเปลี่ยนชื่อเพื่อหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์หรือไม่ เชอลูอดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นแล้วถามว่าทำไมชื่อนี้ฟังดูคล้ายโคคาโคล่าจัง TL เพื่อให้ชัดเจนผู้เขียนใช้ศัพท์แสลง
เฟไซควาย le ชุย
โคคาโคล่าและ
เฟไซควาย lesi
เลเอสโปเตโต้ชิพใช่ ร็อบบี้พูดอย่างเคร่งขรึมว่ามันฝรั่งทอดของเลควรกินกับโคคาโคล่าเพื่อที่คุณจะได้รับความสุข2เท่า คุณยังไม่รู้ว่ามันฝรั่งทอดกรอบของเลคืออะไร แต่มันอร่อยจริงๆ ตอนนี้เราสามารถสร้างมันได้และเข้ากันได้กับโคคาโคล่าเราต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ ทุกคนก้มศีรษะด้วยความเคารพตั้งใจฟังและเตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้ เอาล่ะ ตอนนี้ชาวเมืองทำตามคำสั่งของฉัน เอาถั่วเหลืองออก ขั้นตอนจะไม่เขียนโดยละเอียดคุณจะพบขั้นตอนในการรับน้ำมันถั่วเหลืองด้วยการค้นหาอย่างรวดเร็ว หวังว่าจะช่วยได้ ร็อบบี้ซื้อน้ำมันถั่วเหลือง หลังจากนั้นไม่นานร็อบบี้ก็ถือขวดถั่วเหลืองสกัดด้วยมือขวดใหญ่ น้ำมันในมือซึ่งเป็นของมีค่ามาก ไม่มีสารเติมแต่งอยู่ในนั้น สิ่งเดียวที่ต้องกังวลคือมันจะถูกดัดแปลงพันธุกรรมเล็กน้อยหรือไม่ ท้ายที่สุดเขาปลูกมันด้วยกฎที่ผิดปกติของ Happy Farm TL ในกรณีที่คุณลืม Happy Farm ถูกกล่าวถึงในบทที่ 48 แต่เขาก็ไม่ได้สนใจมันสำหรับตอนนี้สิ่งแรกที่เขาต้องทำคือทำมันฝรั่งทอดกรอบของเล ทันทีที่เขาสั่งเธอลิเลียนก็หยิบมีดขึ้นมาปอกมันฝรั่งอย่างรวดเร็ว หั่นเป็นชิ้นบางๆแช่น้ำเพื่อเอาแป้งออกสะเด็ดน้ำโรยเกลือคนให้เกลือติดทั่วกันมันฝรั่งทอดแล้วใส่ในชาม จากนั้นเขาก็ตั้งหม้อใบใหญ่เทน้ำมันถั่วเหลืองลงในหม้อตั้งไฟให้ร้อน ร็อบตะโกนบอกผู้ชมว่าเอาละปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในไม่ช้า ฝูงชนดูสับสนในวัยนี้พวกเขายังไม่ได้เริ่มใช้น้ำมันพืชด้วยซ้ำ แน่นอนว่าพวกเขาไม่เคยกินของทอด เมื่อเห็นหม้อต้มน้ำมันก็นึกไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ร็อบบี้หยิบชามมันฝรั่งทอดและเทลงบนหม้อ ดอกจันเสียงทอดดอกจัน เสียงนั้นทำให้ผู้พบเห็นตกใจ มันฝรั่งทอดทั้งหมดในหม้อเริ่มเป็นฟอง กลิ้งและกระโดดกลายเป็นมันฝรั่งทอดสีทองในพริบตา ร็อบบี้หยิบชิ้นส่วนด้วยตะเกียบที่เพิ่งทำขึ้น เป่ามันแล้วโยนมันเข้าปาก สบายแค่ไหน ช่างคิดถึง เขาอดไม่ได้ที่จะหวั่นไหวเล็กน้อย ร็อบได้รับมันฝรั่งทอด ตอนที่ 122 การผลิตขนาดใหญ่ มันฝรั่งทอดเอาชนะฝูงชนได้ทันทีซึ่งเป็นไปตามคาดเชอลู ลิตเติ้ลยี่และแม่ชีน้อยทั้งสองหยิบกำมือแล้วนั่งที่สนามข้างโบสถ์พูดคุยและโยนมันฝรั่งทอดเข้าปาก พวกเขากินมันฝรั่งทอด 2-3 ชิ้นแล้วดื่มโคคาโคล่า 2-3 จิบเป็นฉากที่มีความสุขและเบิกบานอย่างแท้จริง ร็อบบี้สงสัยว่าจะบอกพวกเขาว่ากินสองสิ่งนี้จะทำให้อ้วนหรือไม่ ลืมไป อย่างไรก็ตาม 9 ใน 10 คนในยุคนี้ไม่สามารถกินปลาตัวใหญ่และเนื้อสัตว์ได้มากนัก และส่วนใหญ่พวกเขากินน้อยมาก พวกเขาจะไม่เพิ่มน้ำหนักตราบเท่าที่พวกเขายังคงอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ อีกอย่างอ้วนขึ้นนิดหน่อยก็ไม่เลวนะสัมผัสก็รู้สึกดีเช่นกัน นายกเทศมนตรีของเมืองเวสวินเข้ามาด้วยรอยยิ้มและทำความเคารพร็อบ คุณพ่อผมดูกระบวนการทั้งหมดแล้วแต่ผมทำไม่ได้วิธีที่คุณปลูกถั่วเหลือง คุณฝังมันไว้ในดินแล้ววันรุ่งขึ้นก็งอกขึ้นเราทำไม่ได้ท่านเป็นคนเดียวที่มีปาฏิหาริย์ให้พืชผลงอกงามในวันเดียว ร็อบพูดด้วยรอยยิ้ม มันง่ายมากปลายปีหน้าระหว่างเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม หว่านเมล็ดพืชแล้วใส่ปุ๋ยดินต้องการความอุดมสมบูรณ์ขุดหลุมปุ๋ยคอกที่ขอบนาและหมักไว้ทำปุ๋ย เขาพูด 2-3 คำอย่างสบายๆพูดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการปลูกถั่วเหลืองและพูดด้วยรอยยิ้มว่าคุณจะเข้าใจมันหลังจากปลูกมันต่อไป นายกเทศมนตรีจดวิธีการอย่างเงียบๆโดยคิดว่าน้ำมันถั่วเหลืองที่ทำจากสิ่งที่เรียกว่าถั่วเหลืองนี้สามารถใช้ทำสิ่งต่างๆได้มากมายในอนาคตท่านพ่อไม่ได้กล่าวไว้หรือ ว่าสิ่งนี้จำเป็นสำหรับอาหารอันโอชะต่างๆมันอาจจะระเบิดขึ้นถ้าผมอยากได้เงินเยอะๆผมจะลองปลูกมันเยอะๆในปีหน้าตัดสินใจแล้วเมื่อฉันกลับมาเราจะเตรียมที่ดินอย่างแข็งขันและใช้ที่นาครึ่งหนึ่งเพื่อปลูกหัวบีตอและครึ่งหนึ่งของที่นาเพื่อปลูกถั่วเหลืองความร่ำรวยอยู่ใกล้แค่เอื้อม จู่ๆร็อบก็จำอะไรบางอย่างได้และยิ้มคุณนายกเทศมนตรีผมจำได้ว่าคุณเริ่มการประปาเวสวินในเดือนสิงหาคมตอนนี้เกือบจะเป็นเดือนตุลาคมแล้วเป็นยังไงบ้างเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ใบหน้าของนายกเทศมนตรีก็ยิ้มขึ้นทันทีโอ้ขอบคุณทุกท่านที่พ่อสอนฉันฉันร่ำรวยขึ้นมาแล้วพระเจ้านี่เงินด้วยเหรอร็อบตกใจนี่กำไรจริงเหรอหามาได้ยังไงไม่มีแม้แต่มาตรวัดน้ำก็ไม่เสียเงินนายกเทศมนตรีกล่าวว่าอย่างที่คุณทราบทองแดงและเหล็กในเวสไวทาวนั้นแทบจะไร้ค่าฉันขอให้ทาสทำมันและมันไม่ได้ใช้เงินมากในการสร้างหอเก็บน้ำขนาดใหญ่ฉันแค่ขอให้ช่างก่อหินช่วยและแนะนำมันดังนั้นหอเก็บน้ำขนาดใหญ่จึงถูกสร้างขึ้นด้วยเงินเพียงเล็กน้อยจากนั้นฉันเรียกเก็บเงินชาวเมืองทุกคนที่ต่อท่อน้ำเป็นค่าน้ำประปาโดยเสียค่าธรรมเนียม20เหรียญทองแดงต่อเดือนด้วย700ครัวเรือนที่เชื่อมต่อกับท่อน้ำของฉันได้ 14,000 เหรียญทองแดงใน1เดือนเพียงแค่นั่งบนพื้นซึ่งเป็นกำไรก้อนใหญ่เมื่อเร็วๆนี้ฉันได้ขยายท่อน้ำให้กับชาวเมืองไวท์เบิร์ดทาวน์และคาดว่าอีกไม่กี่วันฉันจะเป็นเก็บได้อีกเป็นร้อย ร็อบขัดจังหวะเขาอย่างรวดเร็วและพูดว่าฉันว่าแล้วคนในครัวเรือนใช้กันเร็วแค่ไหน คุณไม่ต้องคำนวณค่าแรงของทาสตามบ้านที่คุณใช้หรอกหรือ นายกเทศมนตรีกล่าวว่าไม่จำเป็นฉันให้ทาสในบ้านขึ้นไปบนภูเขาจับกอบลินและยักษ์หลายสิบตัวเฆี่ยนพวกเขาและบังคับให้พวกเขาสูบน้ำต่อไปทาสในบ้านของฉันสบายมากจนไม่ต้องเสียค่าแรงงานอย่างไรก็ตามแม้ว่าโกบลินและโอเกรสจะตายเราก็จับได้มากขึ้นเท่านั้นพวกมันทวีคูณอย่างรวดเร็วอยู่ดี ร็อบบีมันไม่สมเหตุสมผลเลยร็อบบีลืมไปว่าโลกนี้มีกำลังคนฟรีสัตว์ประหลาดตราบใดที่เรายังคงเอาเปรียบและกดขี่มอนสเตอร์ก็ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงกำลังคนเลยภายใต้สถานการณ์เช่นนี้นายกเทศมนตรีไม่สนใจว่าชาวเมืองจะใช้น้ำมากน้อยเพียงใดและไม่จำเป็นต้องมีมาตรวัดน้ำเลยอย่างไรก็ตามหากมีน้ำไม่เพียงพอเขาแค่ต้องจับกอบลิน 2-3 ตัวเพื่อบิดสกรูน้ำสิ่งที่เขาได้รับคือรายได้ของสัตว์ประหลาดร็อบบีปิดหน้าของเขาและพูดว่าช่างน่าประทับใจจริงใจจริงน่าชื่นชม ไม่ไม่ไม่พ่อต่างหากที่น่าประทับใจนายกเทศมนตรีรีบพูดว่าถ้าท่านไม่เสนอแผนผมคงไม่รู้ว่าหาเงินด้วยวิธีนี้พ่อท่านเป็นดวงประทีปของผมจริงๆตอนนี้ผมมั่นใจอย่างหนึ่งผมจะทำตามพ่อครับถ้าพ่อบอกให้ผมไปทางตะวันออกผมก็จะไม่ไปทางตะวันตก ถ้าพ่อบอกให้ผมไปทางตะวันตกผมก็จะไม่ไปทางตะวันออกนายกเทศมนตรีของสโตนแคนยอนและไวเบิร์ดทาวก็กระตือรือร้นเช่นกันแต่พวกเขายังไม่ได้เรียนรู้เคล็ดลับที่ดีดังนั้นพวกเขาจึงรีบร้อนพวกเขาโน้มตัวไปหาร็อบและกระซิบว่าคุณพ่อถ้าท่านยังมีวิธีหาเงินโดยการนอนลงในอนาคตท่านช่วยสอนเราด้วยได้ไหม ไม่ออกไปหลังจากที่ดูร็อบบีใจอ่อนลงอีกครั้งระบบทุนนิยมกำลังแตกหน่อฉันควรจะให้มือพวกเขาเขากระซิบว่าฉันจะสอนสิ่งที่ดีให้คุณมีหลายอย่างชาวเมืองได้ทำหลายอย่างเช่นสร้างหอเก็บน้ำปลูกมันฝรั่งและหัวบีตออย่างไรก็ตามเมื่อคุณขยายขนาดสถานการณ์ก็จบลงอย่างสมบูรณ์ต่างกันที่เรื่องการสร้างหอเก็บน้ำเช่นนายกเทศมนตรีเมืองเวสไวทาวสร้างขนาดใหญ่จึงทำเงินได้มากมายหัวบีบมันฝรั่งทอดน้ำผลไม้จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้สามารถปรับขนาดนายกเทศมนตรีทั้งสองถามอย่างอธิบายไม่ได้ว่าเราจะขยายขนาดได้อย่างไรสิ่งเหล่านี้ทำได้ไม่ยากทุกครอบครัวสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ร็อบยิ้มและดุว่าชาวนาจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการปลูกหัวบีทในทุ่งขนาดใหญ่2แปลงและพึ่งพาคู่หูหนุ่มของเขาในการเปลี่ยนหัวบีททั้งหมดให้เป็นขนม พวกเขาจะสามารถเปลี่ยนหัวบีททั้งหมดให้เป็นขนมก่อนที่มันจะเน่าเสียได้หรือไม่ อัญประกาศคู่ นายกเทศมนตรีทั้งสองครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง และด้วยเสียงร้อง อา ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่าง เราพูดด้วยรอยยิ้ม ควักเงินของคุณซื้อหัวบีททั้งหมดที่ชาวเมืองทำไม่เสร็จ คว้ากอบลินหรือจ้างผู้ลี้ภัยเป็นแรงงานในราคาถูก และเปลี่ยนหัวบีททั้งหมดเป็นขนม ชาวเมืองธรรมดาทำไม่ได้จับกอบลินหรือจ้างผู้ลี้ภัยแต่คุณมีทาสในบ้านและมีความสามารถ ดังนั้น คุณทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในวงกว้าง ในตอนนั้นขนมที่ชาวเมืองทำเองขายได้ด้วยเงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ถ้าคุณผลิตมันในปริมาณมากคุณจะทำเงินได้มากมาย นายกเทศมนตรีสองคนดีใจ ฉันเข้าใจแล้ว น้ำผลไม้ก็ทำด้วยวิธีเดียวกันน้ำมันถั่วเหลืองก็ทำได้เหมือนกัน และมันฝรั่งทอดทำได้เหมือนกันหมดพระเจ้าข้าทำอย่างนี้ได้ทุกอย่างฉันจะรวยฉันจะทำเงินได้มากมาย เวสไวทาวได้เข้าสู่ระยะตัวอ่อนของระบบทุนนิยม ตอนที่ 123 ฝูงหมาป่าโจมตี ทิกโตกทิกโตกเวลาผ่านไป ชีวิตที่ขี้เกียจนั้นดีที่สุดและเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ตามที่โพโบคาดการไว้กองทัพของเจ้าหญิงจะก้าวไปข้างหน้าอีกขั้นหลังจากยึดครองไบรท์โรดได้ยากหากเธอพยายามเดินทัพไปทางตะวันออกเธอจะถูกโจมตีโดยอัศวินแห่งมอนดอรา ทหารม้าสิงโตขาวอัศวินอัคคีอัคนีอัศวินน้ำแข็งตัวสั่นอัศวินสายฟ้าและอัศวินเทมพลา ในอีกด้านหนึ่งขวัญกำลังใจก็ไม่มั่นคงเผชิญหน้ากับผู้สืบทอดที่ถูกต้องของอาณาจักรแกรนด์เนื่องจากกองทัพไม่เป็นเอกภาพพวกเขาจึงไม่สามารถต่อสู้กับไบรท์โรดซึ่งป้องกันได้ง่ายและโจมตีได้ยาก ทั้งสองฝ่ายอยู่ในการต่อสู้กระดานหกในพื้นที่กว้างใหญ่ระหว่างไบรท์โรดและเมืองหลวงของเซนต์วันนี้คุณโจมตีหมู่บ้านและเมืองของฉัน พรุ่งนี้ฉันจะโจมตีหมู่บ้านและเมืองของคุณ การต่อสู้นั้นซับซ้อนมาก โชคดีที่ทั้งสองฝ่ายต้องการชนะใจประชาชนและเป็นผู้ชอบธรรมที่แท้จริง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่วางมือจากผู้บริสุทธิ์ มิฉะนั้นผู้คนในหมู่บ้านและเมืองเหล่านี้จะถูก Church of Light เผาจนตายในวันนี้และกลายเป็นซอมบี้โดย Church of Darkness ในวันพรุ่งนี้และจะไม่รอดเลย หลังจากสงครามชักกะเย่อกันนานกว่า1 เดือน ทั้งสองฝ่ายรู้สึกเหนื่อยล้าสงครามจึงยุติลงชั่วครู่ เจ้าหญิงใช้ประโยชน์จากการสู้รบที่ชนะอย่างยากลำบากนี้เพื่อสลัดตำแหน่งเจ้าหญิงบนศีรษะของเธอขึ้นครองบัลลังก์เรียกตัวเองว่าควีนเอลิซาเบธที่ 7 แห่งอาณาจักรแกรนด์และประกาศสงครามกับมอนดอราที่กบฏ อย่างไรก็ตามมอนเดลาไม่ควรถูกมองข้ามโดยเรียกราชินีว่าเป็นตัวปลอมและอ้างว่าเธอเป็นกบฏ ศาสนจักรแห่งแสงก็อยู่ข้างมอนดอราเช่นกัน เชื้อเชิญให้ประเทศต่างๆจากทั่วโลกเข้าร่วมกองทัพเพื่อผดุงความยุติธรรม คนรุ่นหลังเรียกช่วงเวลาแห่งกลียุคนี้ว่าการต่อสู้ของแสงสว่างและความมืด อาณาจักรแกรนด์อันยิ่งใหญ่ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน และพื้นที่ทั้งหมดตั้งแต่ทางตะวันตกของถนนไบรท์โรดจนถึงลอสซิตี้อยู่ภายใต้คำสั่งของราชินีซึ่งในอดีตรู้จักกันในชื่อเวสต์แกรนด์ในทางกลับกันดินแดนทางตะวันออกของไบรท์โรดอยู่ภายใต้คำสั่งของมอนราซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่ออีสต์แกรนด์ในประวัติศาสตร์ การต่อสู้ระหว่างแกรนด์ตะวันออกและตะวันตกยังคงห่างไกล ในสงครามครั้งนี้ มีเมืองแปลกๆแห่งหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในอาณาเขตของเวสต์แกรนด์และไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นข้าราชบริพารของอีสต์แกรนด์นักประวัติศาสตร์ใช้สมองเพื่อคิดถึงตำแหน่งของพวกเขา ในที่สุดนักประวัติศาสตร์ทุกคนก็เรียกมันว่าเวสต์วินโดมิเนียนอย่างเป็นเอกฉันท์ มันเป็นเช้าปกติ เมื่อร็อบบี้ลุกขึ้นเขาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้หินในลานบ้าน ซึ่งเขาใช้ทุกวันและตอนนี้มันเรียบราวกับเก้าอี้หยก ยี่น้อยก็ลุกขึ้นกวาดห้องโถงโบสถ์ด้วยไม้กวาด แม่ชีสาวสองคนมาแต่เช้าด้วยพวกเขาพบพระคัมภีร์แห่งแสงสว่างเล่มหนาจากห้องใต้ดินของโบสถ์พวกเขาปัดฝุ่นออกและวางไว้บนโต๊ะบูชากลางโบสถ์อย่างเคร่งขรึม จากนั้นแม่ชีทั้งสองก็มองไปที่ร็อบด้วยความดูถูกเห็นได้ชัดว่าสงสัยว่าเป็นเวลานานเท่าใดแล้วที่นักบวชได้อ่านพระคัมภีร์ไบเบิลแห่งแสงสว่าง ลิเลียนทำถ้วยชาดำให้ร็อบวางบนโต๊ะหินตรงหน้าเขาแล้ววิ่งไปทอดมันฝรั่งทอดด้วยรอยยิ้ม แม้ว่ามันฝรั่งทอดจะอร่อยแต่ก็ไม่สามารถเก็บไว้ได้นานพวกเขาจะนิ่มและสูญเสียความกรอบหลังจากผ่านไปนาน ในโลกนี้ไม่มีถุงพลาสติกที่จะรับประกันความกรอบของมันฝรั่งทอดได้เป็นเวลานาน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะต้องทอดทุกครั้งเมื่อต้องการ ร็อบบีกำลังรอมันฝรั่งทอดของลินเลียนเมื่อเขาเห็นเชอลูในเสื้อคลุมเปิดขอบถุงน่องสีดำที่ขายาวของเธอและผมสีแดงร้อนแรงของเธอปลิวไสวออกไปนอกห้อง สายตาของเขาจับจ้องที่ต้นขาของเชอลูเขายิ้มและถามว่า วันนี้คุณออกไปต่อสู้โดยสวมชุดคลุมนั่นอีกแล้วเหรอ ฉันไม่เห็นคุณใส่ถุงน่องผ้าไหมสีดำมาหลายวันแล้ว เป็นภาพที่ฉันเต็มใจมองมานับพันปีจริงๆ แทนที่จะซ่อนเชอลูจงใจยกขอบกระโปรงขึ้นเพื่อให้ร็อบบีรู้สึกมีความสุขมากขึ้น อย่าแค่มองแตะมัน เธอยิ้ม แต่ถ้าแตะต้องรับผิดชอบ ร็อบส่ายหัวเหมือนตีกลองเสียงดัง ฉันยังไม่อยากเข้าไปในหลุมฝังศพแต่งงาน ฉันแบกรับความรับผิดชอบนี้ไม่ได้ ดังนั้นฉันจึงต้องดูและอย่าแตะต้องมัน เชอลู เอาละได้เวลาทำธุระแล้วนายกเทศมนตรีของเวสไวทาวยางธรรมชาติหมดเขาจึงขอให้เราซื้อเพิ่มอีกดังนั้นพวกเรา3คนจึงต้องไปที่ภูเขาในวันนี้ เราสามารถรับกอบลินมาขายให้กับนายกเทศมนตรีคนอื่นๆได้ด้วยมันไม่ง่ายเลยที่จะหาเงิน ร็อบยิ้มและพูดว่าโอ้ไม่นะพวกเขาส่งทาสของตัวเองไปจับโกบลินเหรอ พวกเขาจะซื้อสิ่งที่คุณนำกลับไปจริงหรือ อัญญประกาศคู่ เชอลูพูดด้วยรอยยิ้ม การพบเห็นกอบลินเริ่มน้อยลงโรงงานถุงน่องของคุณจับกอบลินเพื่อเป็นอาหารแมงมุม และนายกเทศมนตรีก็พยายามจับกอบลินเพื่อใช้แรงงาน ด้วยเหตุนี้ชนเผ่ากอบลินที่อยู่ใกล้เมืองจึงมากขึ้น ถูกบังคับให้ย้ายไปที่ส่วนลึกของเทือกเขา ร็อบบี ทุนนิยมนี่มันบ้าเลือดจริงๆ ร็อบบีเงียบไปครู่หนึ่งสำหรับกอบลิน 1 2 3 หลังจากเงียบไปเพียง3วินาทีเขาก็ยอมแพ้ลืมมันไปเขาขี้เกียจเกินไปที่จะสังเกตความเงียบ หากคุณลองคิดดูอีกครั้งหากยังเป็นเช่นนี้คาดว่ากอบลินจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดหายากในไม่ช้า จากนั้นพวกออเกออไรและโทรไวก็จะกลายเป็นแบบนั้นเช่นกัน ในที่สุดระบบทุนนิยมก็จะกวาดล้างสัตว์ประหลาดรอบๆเวสไวทาวน์เมื่อถึงเวลานั้นสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของเวสไวทาวน์ก็จะดีขึ้นกว่าเดิมเช่นกัน ชาวเมืองที่ขึ้นไปบนภูเขาเพื่อเก็บสมุนไพรไม่ต้องกลัวว่าจะถูกมอนสเตอร์โจมตีอีกต่อไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีจริงดีจริง เชอลูขยิบตาหันกลับและเดินขึ้นไหล่เขากอด้าและจิเกะออกมาจากบ้านไม้บนทางลาดและทั้งสามก็เดินเข้าไปในภูเขา ร็อบบีเฝ้าดูทั้งสามคนด้วยระยะ 5,000 หลาจนกระทั่งพวกเขามองไม่เห็นเมื่อเขากำลังจะลืมตาเขาก็เห็นหมาป่ายักษ์ฝูงใหญ่ จำนวนของหมาป่ายักษ์เหล่านี้ไม่ใช่น้อย อย่างต่ำก็400-500 ตัวดูเรียบหรูไปหมดพวกมันดูเหมือนจะเป็นหมาป่าที่พอกินพอใช้และเข้ากันได้ดี ร็อบบีคิดกับตัวเอง ฝูงหมาป่ายักษ์ พวกเขามาที่ขอบเวสไวทาวน์ของฉันและต้องการกินคนหรือไม่ ฉันแนะนำให้คุณอย่าคุณไม่ควรมาที่เวสไวทาวน์หนังหมาป่าค่อนข้างดีสำหรับใช้เป็นอุปกรณ์หมาป่ายักษ์ปีนขึ้นไปบนหน้าผาและมองเห็นเหมืองอัญมณีแห่งเวสไวทาวน์ได้ในระยะไกลหมาป่ายักษ์ที่อยู่ข้างหน้าต่างชำเลืองมองกันและกัน เขาสามารถเห็นท่าทางยินดีในการเคลื่อนไหวของพวกมัน จากนั้นพวกมันก็โบกอุ้งเท้าหมาป่า400 หรือ 500 ตัวที่อยู่ข้างหลังเร่งความเร็วไปที่ขอบหน้าผาและมองไปที่เวสไวทาวน์ที่เชิงเขา ร็อบบีรู้ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีปัญหา ดูเหมือนว่าหมาป่าจะล็อกไปที่เวสไวทาวน์ แต่ตอนนี้เมืองเวสไวทาวน์ไม่ได้ถูกปกป้องโดยร็อบบี คนเดียวบิชอปเอลซี่และอัศวินเทมพลา300 คนของเขาไม่เพียงสร้างถนนเท่านั้น แต่ยังดูแลเมืองด้วยบิชอปเอลซี่และอัศวินเทมพลาจะต้องจัดการกับปัญหาเช่นนี้อย่างแน่นอน ร็อบจึงนอนเป็นอัมพาตอยู่บนเก้าอี้หินและไม่ขยับเขยื้อนเลย โดยตั้งใจจะดูว่าบิชอปเอลซี่จะจัดการเรื่องนี้อย่างไรก่อน ตอนที่ 124 ไม่ใช่หมาป่าแต่เป็นมนุษย์หมาป่า ร็อบบี้เห็นทหารยามที่มุมตะวันออกเฉียงเหนือของเวสต์ไวทาวกระโดดขึ้นมาทันทีเห็นได้ชัดว่าเขาสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวบนไหล่เขา แต่เขาไม่มีระยะการตรวจจับ 5,000 เท่าของร็อบบี้เขามองไม่เห็นหมาป่า400 หรือ 500 ตัว เขาแค่ลางสังหรณ์ว่ามีบางอย่างอยู่ที่นั่น สถานการณ์ยังไม่เลวร้ายพอสำหรับเขาที่จะส่งเสียงเตือน ดังนั้นทหารรักษาการจึงตะโกนเพียงไม่กี่คำ ซึ่งร็อบไม่ได้ยินจากที่ไกลเกินไป และเดาได้ว่าเขากำลังตะโกนว่า มานี่ระวัง อะไรแบบนั้น ทหารกลุ่มหนึ่งซึ่งมีหน้าที่เป็นทหารรักษาการแห่กันไปที่กำแพงเมืองและมองออกไปที่หน้าผา ในยุคที่ไม่มีกล้องส่องทางไกลคนเหล่านี้มองระยะไกลได้ไม่มากนัก มันคงจะแปลกถ้าพวกเขาเห็นหมาป่า พวกเขาคุยกันอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งเห็นพรานชราจากเมืองไวบิไรชอกระโดดขึ้นไปบนกำแพงและตะโกนเสียงดัง จากนั้นนักล่ากลุ่มใหญ่ก็ขึ้นไปบนกำแพงและโต้เถียงอย่างดุเดือดกับทหารที่เฝ้าอยู่ และหลังจากนั้นหลายสิบวินาทีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น ดูเหมือนว่านักล่าเก่าจะเห็นสิ่งผิดปกติและเตือนทหารยาม หลังจากนั้นทหารยามก็กดกริ่งในที่สุด ร็อบส่งเสียงเชียร์ไม่เลวไม่เลวดีจัง เมื่อผู้คนในเมืองร่ำรวยขึ้นความสามารถในการรับมือกับทุกสถานการณ์ก็ดีขึ้นเช่นกัน นักล่าควรชดเชยความบกพร่องของทหารรักษาการเพื่อที่ฉันจะได้ขี้เกียจได้ดีขึ้น เมืองเริ่มตึงเครียดทันทีที่สัญญาณเตือนภัยดังขึ้น อัศวินเทมพลาทั้งหมดจับอาวุธและวิ่งไปที่มุมตะวันออกเฉียงเหนือ และชายติดอาวุธก็ตามพวกเขาไปทันที ลิตเติ้ลยีและแม่ชีน้อยทั้งสองหยุดสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่และวิ่งออกจากโบสถ์เมื่อเห็นว่าร็อบยังคงนอนนิ่งและเกียจคร้าน แม่ชีทั้งสามจึงจับแขนร็อบแล้วดึงอย่างแรง เฮ้ตื่นสิคุณกำลังทำอะไรอยู่บนเก้าอี้หิน ร็อบไม่อยากแม้แต่จะขยับนิ้วแต่แม่ชีทั้งสามดึงเขาขึ้นราวกับสิ่งของและต้องพูดว่า เฮ้ อย่าดึงฉันเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนั้นโอเค เป็นเครื่องประดับของอัศวินเทมพลาฉันบอกคุณแล้วหมาป่าเพียง400 หรือ 500 ตัวกำลังมา หากฉากเล็กๆเช่นนี้ต้องการความช่วยเหลือจากฉันฉันจะเปลี่ยนอัศวินเทมพลาให้กลายเป็นขี้เถ้า ยี่น้อยกล่าวอย่างเคร่งขรึม นี่ไม่ใช่คำถามว่าคุณต้องดำเนินการหรือไม่ แต่เป็นการปรากฏตัวของคุณกองทัพจะสั่นคลอนหากศัตรูบุกเข้ามาและคุณไม่ได้อยู่ในแนวหน้า ทำไม ฉันกลายเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดตั้งแต่เมื่อไหร่ ร็อบบี้บ่นว่าผู้บังคับบัญชาสูงสุดของเมืองนี้ควรเป็นนายกเทศมนตรีของเวสต์ไวทาวน์หรือบิชอปเอลซี่ไม่ใช่ฉัน ลิตเติ้ลยีไม่แม้แต่จะโต้เถียงกับเขา แต่เหลือบมองเขาด้วยสายตา หยุดพูดไร้สาระ ภิกษุณีสองคนคนหนึ่งถือพระหัตถ์ซ้ายและอีกข้างหนึ่งถือพระหัตถ์ขวา ดึงอย่างแรงเหมือนลาที่แข็งกระด้างลิตเติ้ลยี่ดันหลังเขาอย่างแรงและแม่ชีทั้งสามก็ลากร็อบบี้ไปที่กำแพงเมืองทางมุมตะวันออกเฉียงเหนือ หากทหารในเมืองอื่นเห็นว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาที่สนามรบเช่นนี้ ขวัญกำลังใจของพวกเขาคงพังทลาย จิตใจของประชาชนคงสั่นคลอนและคงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะเป็นผู้นำทัพ แต่ผู้คนในเวสต์ไวทาวน์ก็ไม่ได้ตื่นตระหนกแต่อย่างใดเมื่อพวกเขาเห็นทางที่ร็อบบี้ออกมาแต่แสดงรอยยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือลักษณะที่ผู้ชายคนนี้ควรปรากฏ บิชอปเอลซี่คำนับร็อบและยกคำสั่งให้ร็อบ ทันทีที่ร็อบบี้มาถึงขวัญกำลังใจของเมืองก็เพิ่มสูงขึ้น และทหารติดอาวุธก็วางอาวุธลงและแม้แต่นั่งลงบนกำแพงเมืองตั้งเก้าอี้เล็กๆพร้อมที่จะเริ่มชมการแสดง ร็อบพูดกับลิตเติ้ลยีว่าดูสิเธอบอกว่าฉันจะปลุกขวัญกำลังใจของกองทัพถ้าฉันมา แต่พวกติดอาวุธไม่สามารถแม้แต่จะถืออาวุธได้ ฉันเกรงว่าฉันทำลายขวัญกำลังใจของกองทัพ ยี่น้อยอดไม่ได้ที่จะไอเล็กน้อย คนที่ทำได้มากกว่านี้ควรทำงาน ไร้สาระ ร็อบบี้กล่าวว่าทำไมฉันถึงฉันไม่อยากทำงานหนักเกินไป พรานแก่คนหนึ่งเอนกายลงและตะโกนบอกร็อบว่าพ่อครับประสบการณ์ของผมบอกว่ามีหมาป่าฝูงใหญ่นอนอยู่บนหน้าผา แต่เมื่อพวกเขาเห็นว่าเมืองของเราถูกล้อมด้วยกำแพงและมีทหารรักษาการอยู่ทุกหนทุกแห่ง พวกเขาก็ทำเช่นนั้นอย่าเพิ่งขยับฉันคิดว่า เราทุกคนควรจะคำรามและข่มขู่พวกเขาด้วยกัน เราควรจะสามารถทำให้พวกเขาตกใจด้วยเสียง คุณมีสิทธิ์ในการตัดสินของคุณมันคือหมาป่าฝูงใหญ่จริงๆ ร็อบบี้หันไปหาลิตเติ้ลยี่แล้วพูดว่า คุณได้ยินไหม เสียงดังอาจทำให้หมาป่าเหล่านี้ตกใจได้ ลิตเติ้ลยีถึงเวลาที่คุณจะต้องแสดงแล้วโกโกโก้หมุนตัวกระโดดหยิบอาวุธปืนของคุณออกมาแล้วระดมยิง ใส่พวกเขา ลิตเติ้ลยี่มองร็อบบี้ด้วยสายตาที่สงสัย คุณมักจะต้องการให้ฉันใช้อาวุธปืนของฉัน ฉันเคยสงสัยอยู่เสมอว่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ร็อบจับมือของเขา ฉันดูเหมือนคนที่ขยันพอที่จะคำนวณแผนการแบบนั้นหรือเปล่า ยี่น้อยคิดอย่างถี่ถ้วนและถูกต้องคนเกียจคร้านคนนี้ขี้เกียจเกินไป ความคิดคำนวณจะมาจากไหนถ้าเขาทำจริงพระอาทิตย์น่าจะขึ้นทางทิศตะวันตกลืมมันไปเถอะฉันจะเอาปืนออก มาและยิงพวกมันสองครั้ง ลิตเติ้ลยี่เคยได้ยินมาก่อนว่าเสียงที่ดังจะทำให้สัตว์ป่าตกใจกลัวได้และเสียงปืนก็เหมาะสมที่สุด เธอหมุนตัวกระโปรงของเธอยกขึ้นเล็กน้อยเผยให้เห็นขาของเธอเหนือเข่าเล็กน้อย ใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่ชายกระโปรงของเธอถูกยกขึ้น เธอเอื้อมมือไปที่ต้นขาดึงปืนสีเงินสองกระบอกที่บรรจุกระสุนไว้แล้ว และยิงสองนัดขึ้นไปบนท้องฟ้า จากนั้นหมุนอย่างรวดเร็วเธอวางปืนทั้งสองกลับและหยุดกระโปรงของเธอค่อยๆห้อยลงมาขยับมาปิดขายาวของเธออีกครั้ง ว้าว ร็อบคร่ำครวญอยู่ข้างเธอเพราะการสูญเสีย ยี่น้อยพูดว่าท่านพ่อโปรดใช้การตรวจจับของท่านเพื่อดูว่าหมาป่ากลัวหรือไม่ ว้าว ตาของร็อบบี้ยังคงจับจ้องอยู่ที่กระโปรงของเธอ ทำไมสิ่งนี้ถึงห้อยลงอย่างรวดเร็ว ลอยนานไปหน่อย ยี่น้อย ไม่มีเหตุผลที่จะต้องพูดคุยกับนักบวชที่วิกลจริต ดังนั้นลิตเติ้ลยี่จึงต้องหันไปหาพรานชรา ชายชราโปรดใช้การตรวจจับเพื่อดูสถานการณ์บนภูเขา พรานเฒ่าทำเช่นนั้นและเงยหน้าขึ้นมอง หลังจากนั้นใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป นี่มันไม่ถูกต้อง พวกมันไม่ขยับเลยนี่ไม่ใช่ฝูงหมาป่าธรรมดานี่คือฝูงมนุษย์หมาป่าฝูงใหญ่ คำพูดของนักล่าเฒ่าทำให้ทุกคนตกใจ หมาป่าฝูงใหญ่ไม่น่ากลัวแต่มนุษย์หมาป่าฝูงใหญ่เป็นกองทัพที่แข็งแกร่งมาก มนุษย์หมาป่าฝูงใหญ่ออกมาจากภูเขาในเวลากลางวันแสกๆเกิดอะไรขึ้น